กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานแจ้งความเดือดร้อนของอบต.หลายอบต.ในเขตอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ซึ่งได้จัดทำโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่กว่า ยี่สิบ โครงการ แต่ปัจจุบันโครงการดังกล่าวมีอันพับไป เนื่องจากไม่อาจคีย์ข้อมูลเข้าระบบของกรมบัญชีกลาง ได้ทันในเวลาที่กำหนด อุทธรณ์ก็ไม่เป็นผล จึงขอความอนุเคราะห์กระทรวงมหาดไทยและกรมบัญชีกลาง ร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว เพราะระบบไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กระผมเห็นว่าส่วนราชการมีหน้าที่แก้ปัญหาให้กับประชาชน จึงควรเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง เมื่อระบบหรือผู้ใช้ระบบมีปัญหา แล้วไปพับโครงการหรือยกเลิกโครงการ เท่ากับไม่ได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และจะหมักหมมปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เป็นทวีคูณในปีต่อๆไป จึงขอความอนุเคราะห์กระทรวงมหาดไทยและกรมบัญชีกลาง คลี่คลายปัญหานี้ด้วยการแก้ไขระเบียบ หรือยกเว้นระเบียบ โดยยึดความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง ขณะนี้ปัญหาภัยแล้งกำลังจะมาเยือนอีกรอบ โปรดแก้ไขปัญหาเก่าก่อนรับปัญหาใหม่ต่อไป ขอขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ